คุณทักษิณกำลังจะพ้นโทษสิ้นเดือนสิงหาคมคิดว่าหลังจากที่พ้นโทษแล้วเนี่ยคุณทักษิณจะเข้ามามีบทบาทกับการเมืองมากน้อยขนาดไหนคะ
ผมคิดว่าคุณทักษิณเป็นคนเก่งนะจริงๆผมเองก็เคยสนับสนุนเลือกคุณทักษิณด้วยซ้ำไปเพราะเราเชื่อว่า วันนั้นเนี่ยประเทศจะได้ มีคนอย่างมหาเด ของเมืองไทยจะมีคนอย่างลีกวนยู ที่เมืองไทย
และสุดท้าย
และสุดท้ายไม่ใช่แล้วก็หลายคนที่เคยสนับสนุนตั้งแต่พรรคไทยรักไทยเช่นอาจารย์ประเวศวสีอาจารย์ หมอเสมพิงพวงแก้วแม้กระทั่งอาจารย์ หลายๆท่านนะ ก็ผิดหวังนะพอผิดหวังไม่ได้ผิดหวังแล้วไปแอนตี้แกนะผิดหวังคือ ของจริงกับของปลอมอ่ะสุดท้ายเราคิดว่าไม่ใช่ของจริง นะครับ แล้วก็พบว่า โดยเฉพาะ ถ้าไปดูคลิปเก่าๆเนี่ย ก็จะคุณทักษิณก็จะบอกว่าผมรวยแล้วไม่โกง
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าคดีที่ขึ้นศาลเนี่ยเป็นคดีที่โดนทุจริตหมดเลย
ทุจริต อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณทักษิณ เก่งฉลาดถึงถือว่าเป็นจีเนียสเลยล่ะ
อืม
แต่ว่าบังเอิญประเทศไทยโชคร้าย นะครับที่ความจีเนียสของแกเนี่ย มันอาจจะ ทำให้ถูกมองว่าใช้ไปในทางที่ผิด เพราะฉะนั้นวันนี้ คุณทักษิณบอกว่าจะกลับมาเลี้ยงหลานเนี่ยก็ไม่ได้เลี้ยงหลานจริง ครับคุณทักษิณ ดีที่สุดเลยนะ
ค่ะ
ต้องลดบทบาท
อืม
ทางการเมืองแล้วก็ผมคิดว่า ควรปล่อยให้ ลูกสาวหรือพรรคการเมืองของตัวเองว่าไปเถอะครับความจริงควรหยุดได้แล้ว
ควรหยุดแล้วล่าสุดคำถามสุดท้ายมีรายงานข่าวว่าที่ประชุมกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยมีมติส่งคุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายก
ก็เป็นไปได้
แต่คุณสมชายบอกว่าถ้าเป็นอุ๊งอิ๊งซ้ำรอยคุณยิ่งลักษณ์แน่นอน
ก็ต้องดูกันต่อไปนะผมมีความเห็นของผมส่วนตัวอย่างนั้นว่า ยังไม่พร้อมแล้วก็ เป็นปัญหาในอนาคต
อืม
ง่าย
อืม
ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ก็ขึ้นอยู่กับ พรรคนำที่เขาจะจัดตั้งรัฐบาลสมมติคุณเขาสนับสนุนคุณอุ๊งอิ๊งก็ต้องประคองกันให้ดี
ค่ะ
นะครับมันก็เหมือน เครื่องบินใหม่นักบินใหม่ วันนี้ประเทศไทยก็หวาดเสียวแล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะว่า ไม่ใช่ผมไม่สนับสนุนคนอายุน้อยนะผมสนับสนุนคนรุ่นใหม่แต่ผมคิดว่า เห็นผลงานซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยยังไม่เตะตาเลย
อืมอืม
นะแล้วก็มีปัญหาเรื่องการบริหารที่คณะอนุลาออกกันเยอะแยะมากเนี่ย อันนี้พอบริหารประเทศเนี่ย
อ๋อ
มันทดสอบด้วยการทำเป็นคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์มาแล้วก็เกิดปัญหา
ค่ะ
ชุดนักกีฬาก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยมันเกิดปัญหาเยอะเลยเพราะฉะนั้นประเทศไม่ใช่ของ เล่นทดลอง แต่ก็เคารพว่าพรรคเพื่อไทยเขาตัดสินใจอย่างนั้นสภาผู้แทนเขาตัดสินใจอย่างนั้นเนี่ย สิ่งที่จะตามมาก็คือผลนะ มันบ้านเมืองมันอาจจะเดินไปแล้วสะดุดอีกรอบก็ได้นะ
อืม
ในเร็วๆนี้ก็เป็นห่วงนะแต่ก็คิดว่า ไม่อยากย้อนรอยเหมือนกันให้กลับไปก็ไม่ได้บอกว่าคุณอุ๊งอิ๊งก็จะเดินตามรอยคุณยิ่งลักษณ์แต่โอกาส สูง
ที่จะซ้ำรอยคุณยิ่งลักษณ์
ประสบการณ์ทางการเมืองมันสอนเราว่าการเมืองมันโหดร้ายกว่าที่คิด
ค่ะ ล่าสุดมีรายงานว่าพรรคเพื่อไทยไม่เดินหน้าดิจิทัลวอลเล็ตต่อด้วย
อันนั้นถูกแล้ว
ถูกแล้ว
ถูกแล้ว ถูกต้อง
พอเดินต่อมันก็เหมือนลุยไฟ
คือจริงๆวันแรกที่ พรรคเพื่อไทยจะไปร่วมกับก้าวไกลอ่ะ
อืม
รีบแถลงก่อนอื่นเลยเพราะคุณพิธาจะเป็นนายกพรรคเพื่อไทยแถลงก่อนอื่นเลยก่อนเรื่องอื่นเลยว่าเลิกดิจิตอลวอลเล็ต
ใช่เพราะมันมีหลายอย่างต้องใช้เงินทำพร้อมกันไม่ได้
คือ มันเป็นเรื่องผมไม่อยากจะบอกว่าเป็นเรื่องอุบัติเหตุที่คุณเศรษฐาเสนอแต่จริงๆมันก็มาจากนโยบายของพรรค มันมาจากไอ้กลุ่มนโยบายต้นไม้ของพรรคเพื่อไทยนั่นแหละเสนอไอ้ดิจิตอลเพื่อไทยคอยอ่ะ
ค่ะ อืมอืม
แล้วมันก็ถูกสานต่อมา ทีนี้ เอาละคุณทักษิณแกจะเห็นด้วยหรือใครจะเห็นด้วยก็ตามเนี่ยวันนี้คุณอุ๊งอิ๊งก็เห็นด้วยนะไปเดินเคลื่อนไหวเนี่ย แต่ผมเนี่ยออกมาทัก หลังจากที่นักเศรษฐศาสตร์ทั้งหมด ผู้ว่าการแบงก์ชาติทั้งหมด
อืม
ด้วยความหวังดีว่า ถ้าเราไม่เลิก digital coin เหรียญเนี่ยนะเราจะเจอวิกฤตต้มยำกบ
ไม่ใช่ต้มยำกุ้ง
มันหนักกว่าต้มยำกุ้งอีกเพราะกุ้งมันตายแล้วไปต้มกบเนี่ยมันไม่รู้ตัวเองจะตาย
อ๋อใส่ไปในน้ำร้อนเดือด
เรามันค่อยๆตาย
ไปในน้ำ
แล้วมันหนักกว่าต้มยำกุ้ง หมดเลยเพราะอะไรครับลองให้ดูตัวเลข คุณเศรษฐามาเป็นนายก11 เดือนเนี่ย
ค่ะ
แกปล่อยให้พรบงบประมาณซึ่งควรจะเอาจากนโยบายที่พรบสมัยนั้นเนี่ยมีทุกพรรคยกเว้นเพื่อไทย นายกลุงตู่ทำไว้
อืม
ก็เอากฎหมายเข้าสภา ทันทีนะถ้าแถลงนโยบายเสร็จปั๊บเอารุ่งขึ้นเอาเข้าถ้าผมเป็นคุณเศรษฐา แล้วไปใช้การปรับแก้ในชั้นกรรมาธิการ
แต่นี่ยืดมา
5 เดือน
5 เดือน
เสียเวลาไป5 เดือน ที่ช้าเนี่ยมันทำให้เศรษฐกิจมีปัญหาเพราะอะไร เงินลงทุนของประเทศเนี่ยอยู่ในพรบงบประมาณ
ค่ะ
30% ก็ประมาณ 900,000 ล้าน
เท่ากับ5 เดือนที่ผ่านมาเป็นสุญญากาศเลย
ถึง สุญญากาศไปก่อน2พอจะทำดิจิทัลวอลเล็ตก็เลยต้องกักเงินนี้ไว้อีก
อืม
สังเกตว่าเงินก่อสร้างโครงสร้างใหญ่ๆเนี่ย 170,000 ล้านเนี่ยมันถูกไม่เอาออกเพื่อจะเก็บไว้เป็นเงินกองกลางที่จะมาทำดิจิทัลวอลเล็ต
เพื่อจะใช้ดิจิทัลวอลเล็ต
มันเลยทำให้ โครงสร้างพื้นฐานเกิดปัญหาเม็ดเงินที่จะไหลไปพัฒนาประเทศมันหาย
ค่ะ
นักลงทุนต่างชาติถอนเงินจากตลาดทุนเยอะมาก
อืม
ไม่ใช่ถอนตลาดหุ้นนะตลาดพันธบัตรเนี่ยหายเลยนะ
ค่ะ
หลายแสนล้านเพราะเขาเห็นเลยว่าเสถียรภาพของรัฐบาลเสถียรภาพของเศรษฐกิจประเทศไทยกำลังจะเจอวิกฤต
อ
เพราะฉะนั้นืที่มันจะดิ่งเหวเนี่ยเขาจะมองคาดการไป6
ม
เดือนปีหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าทำดิจิตอลวอลเล็ตต่อเริ่มแจกเงินคุณเอาเงิน 170,000 ล้านมาก่อนละ ถัดมาคุณเอางบปี68 ไปกันไว้อีกนะ
อืม ค่ะ
เอาธกส.ไม่ได้คุณก็ต้องหาเงินมาอีกเบ็ดเสร็จคุณจะเอาเงินทั้งหมดเนี่ย ซึ่งก็คือเงินในอนาคตจะ 450,000 ล้าน หรือ 500,000 ล้านก็ตามเนี่ยไปทุ่มกับการแจกละลายแม่น้ำเพราะคุณแจกละลายแม่น้ำเสร็จปั๊บ ถามว่ามันเกิด productivity ไม่เกิด
อืมอืมอืม
เพราะที่คุณบอกทฤษฎีเศรษฐศาสตร์ผมก็เรียนเศรษฐศาสตร์มานะครับ ทฤษฎีเคนส์เนี่ยมันจะหมุน7รอบ ไอ้เงินตรงเนี้ยมันได้ถูกตรวจแล้วว่ามันจะถูกใช้แค่หมุนแค่ 0.4%
ไม่ถึงหนึ่งรอบด้วยซ้ำ
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเห็นด้วยถ้าคุณไม่ลุยไฟดิจิทัลวอลเล็ตต่อ
ก็ดีขึ้น
แต่ด้วยความเคารพนะคะตอนนี้เริ่มมีคนพูดแล้วว่าคุณเศรษฐาหลุดจากเก้าอี้นายกคุณ อุ๊งอิ๊งมาเป็นนายกคนที่31เลิกดิจิทัลวอลเล็ตนี่มันคือการหาทางลงให้ดิจิทัลวอลเล็ตหรือเปล่า
ก็ต้องขอบคุณผมอะ <laughs> ผมไม่รู้เพื่อไทยต้องขอบคุณเพราะก็เป็นทางลงที่ถูกแล้วแล้วเราก็เสนอมาตลอดว่าให้เลิก แล้วเลิกไม่พอนะสมมติจะเป็นคุณอุ๊งอิ๊งคุณชัยเกษมใครก็ตามเป็นนายกหรือคุณอนุทินเนี่ยผมเสนอเลยว่า แก้ปัญหาเศรษฐกิจ11เดือนที่เสียหายมันเป็นระยะเวลาที่สูญเปล่า ทางเศรษฐกิจของประเทศไทยและดิ่งเหวมาตลอดเนี่ยนะครับ ตอนนี้ต้องทำให้เงยขึ้นวิธีการง่ายสุดนะครับ คุณเอาเงินที่คุณกันไว้เนี่ย แสนกว่าล้านเนี่ย เร่งลงไปในตลาดก่อนคืองบก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานลงไป2ถ้าจะแจกคนที่ลงทะเบียนไปดูบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ14ล้านคนอันนี้คือกลุ่มเปราะบางที่ต้อง
แจกเฉพาะกลุ่ม
ให้เงินสด
ค่ะ
ไม่ต้องมาสงสัยว่าคุณจะเอาเงินไปซ่อนที่ไหน ให้เขาเดือนละพัน ให้เขา12เดือน
มันก็เหมือนสมัยยุคลุงตู่ที่ทำมา
ถูกต้องให้เขา 12,000 แทนที่หมื่นให้ 12,000 แต่ทุกเดือนเดือนละพัน
ค่ะ
แล้วคุณไปทำตัวที่2ทำคนละครึ่ง
อืม
ทำคนละครึ่งปั๊บเนี่ยร้านก๋วยเตี๋ยวข้าวแกงข้าวมันไก่ หัวไล่ไปนะได้หมดเลยนะก็จะทำคนละครึ่งก็เงินของ14ล้านก็จะหมุนไปอันนี้หมุนหลายรอบเลย
อืม อืม
แม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวไปซื้อไก่ซื้อผักซื้อหญ้าซื้ออะไรจะหมดเลยเห็นไหม
คุ้มกว่าดิจิทัลวอลเล็ต
ถูก เร่งตัวหนึ่งคือ เขาทำดีแล้วต้องทำตามไม่ใช่ทำดีแล้วไปเลิกเขาเพราะเป็นนโยบายลุงตู่ไม่ใช่ การท่องเที่ยวเราได้นักท่องเที่ยวเข้ามา20ล้าน นักท่องเที่ยวไทยล่ะ บริการล่ะคุณกลับไปทำในเรื่องเที่ยวทั่วไทย
อืม
ช่วยร้านรวงเขาอีก
ค่ะ
คุณกลับไปทำชิมช็อปใช้
เออ
จะเปลี่ยนชื่อไม่เป็นไรนะแต่โครงการแบบนี้มันจะทำให้เริ่มขับเคลื่อนถ้าคุณเศรษฐา ทำตั้งแต่11เดือนที่แล้ว
อืม
ผมเชื่อว่าเศรษฐกิจโตอย่างน้อย 1-2%
อืมไม่เดินมาถึงจุด
ไม่มาถึงจุดวันนี้หรอกหัวทิ่มแบบนี้
ค่ะ โอเควันนี้ชัดเจนขอบพระคุณคุณสมชายแสวงการมากที่ให้เกียรติมาร่วมแลกเปลี่ยนพูดคุยกับเรานะคะขอบพระคุณนะคะ
ครับ
ส่วนการเมืองไทยท่านผู้ชมคะจะเดินอย่างไรต่อไปในวันพรุ่งนี้ไม่ถึง24ชั่วโมงก็จะรู้แล้วนะคะว่าใครคือนายกคนที่31นะคะวันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ